สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าเจ้าแล่นรถอยู่ ถนน มิตรภาพ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสอง กำลังมุ่งหน้าออกจากสระบุรีเพื่อ มุ่งไป หมวกเหล็กเนาะนครราชสีมา เขาเลี้ยวซ้ายแล้วไปแก่งคอย เดี๋ยวนี้สิเตรียมขึ้น เนาะ สิเตรียมแล่นรถขึ้นเนิน เตรียมแล่นรถขึ้นเนินเด้อ เนินลาดชันก็ว่าแม่นแหละ อยู่ประเทศไทยนี่เนินที่ลาดชันนี่ก็ มันหันสิว่าเฉพาะทาง มิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองนี่ก็แม่นอยู่นี่แหละที่ว่าเป็นทางลาดชัน เนาะ แต่ว่าก็ได้รับจะได้มาตรฐาน สากลอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ลาดชัน ลาดชันแต่ลาดชันแบบยาวไปหั่นน่ะมันก็ยังไคหั่นน่ะ คอยคอยกระดึบกระดึบขึ้นหั่นน่ะคัน เฉพาะรถ ขนส่งรถเทรลเลอร์ เขาสองล้อมันก็คอยทะลุลุลุขึ้น แต่ว่าคันนั้น คันรถเฮาสี่ล้อเฮาก็ค่อย แล่นไปสิแหละ แล่นอยู่เบื้องขวาสุดมันจึงค่อยได้ ได้แล่นได้แล่นไปสม่ำเสมอ เนาะ คันเราไปแล่นอยู่ซ้ายมันมีรถแทรล็อกเทรลเลอร์ เทื่อมันปีนขึ้น ดันขึ้นค่อยบ่ทันมันก็ แล่นช้าหั้นนะเฮาก็ แล่นส่ำนี้แหละถือว่าเพิ่นให้แล่นได้ บ่เกินร้อยซาวเนาะมันคันนั้นสามเลนขึ้นเมือเพิ่นแล่น บ่ให้เกินร้อยซาว นี่นะ เขาเจ้าก็แล่นร้อยสิบนี่ล่ะ เขาสิเตรียมเอาอีลังแล่นขึ้นค่อยเด้ ภาษาลาวขึ้นค่อย ภาษาไทยน่ะเป็นขึ้น ทาง ทางลาดชันเนาะ ตอนนี้ ลาวเขาบ่หลายขึ้นค่อยขึ้นค่อย ค่อยสูงค่อยต่ำไปซั่นได้เว้าแบบนั้นไปเนาะ คันไทยเพิ่นว่าทางลาดชัน เนาะ คล้ายๆกันนั่นแหละเขาเจ้าก็เว้า สองอย่างสามสองอย่างเพื่อว่า เพื่อคนไทยเพิ่นฟังเพิ่นก็ คนไทยอีสานนะฟังก็พอเข้าใจนำกันไปหั้นน่ะ อันนี้อยากให้เบิ่งสถานการณ์ เนาะการแล่นรถอยู่ถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลขสองในช่วงเวลา สิบสองโมงของวันจันทร์ เนาะของวันจันทร์วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหา สองพันยี่สิบสามคศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ นี่นะ ยังบ่ฮอดทางลาดสันเดี๋ยวนี้มาฮอด อันนั้นนี่ละโรงงาน ผลิตปูนซีเมนต์ก่อสร้างนี่นะ หลังจากผลิตปูนซีเมนต์โรงงานผลิตปูนซีเมนต์ก่อสร้างไปแล้วก็เริ่ม เป็นทางลาดชันไปแล้วบัดนั้นน่ะจนฮอด โรงงาน อันนั้นน่ะผลิตปูนซีเมนต์กา ที พี ไอ บ่กานกคณานี่ เริ่มแต่นี้ไปเนาะเอา ให้ท่านผู้ชมเบิ่งยาวๆยาวๆเด้อ ถนน เนาะ ให้เบิ่งก็ว่าให้เบิ่งสถานการณ์ไปนำผู้ใดแล่นรถรถติดบ่รถบ่ติดบ่รถฝนตกบ่ มันมีความสะดวกสม ความลำบากความสบายแนวใดอันนี้โรงงาน ปูนซีเมนต์แก่งคอยจำกัดปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัด ซ้ายมือนี่นะ อ่าแล่นไปแล่นไปเด้อค่อยไปค่อยไปจังซี่แหละ กำลังลาดชันขึ้นเลยนี่นะ ผู้แล่นกลับก็แล่นลงค่อยแทงอันตรายแล่นลงค่อยน่ะ เหยียบเบรกเท่าใดนี่บ่ฟังแล้วเนาะ แล่นขึ้นค่อยยังไขเนาะมันยังว่าขึ้นค่อยมันเพิ่นแล่นแต่เก้าสิบบาทนี่หั่นน่ะ เพิ่นบ่ให้แล่นฮอดร้อยซาวบาดนี้ เพราะมันเป็นทางลาดชันเนาะ แล่นแต่ฮอดเก้าสิบ สิแล่นร้อยซาวก็บ่ได้เพราะมันเป็นทางลาดชัน เนาะมันก็ได้สุดเหยียดกันร้อยหนึ่งเท่านั้นแหละ เออบ่เว้าอันรถเพิ่นรถสปอร์ต อันนั้นโปเช่บ่ อันนั้น Lamborghini บ่ เบนซ์บ่ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนั้น บ่ว่าแล้วเพิ่นก็เหยียบเอาว่าซั่นจนฮอดร้อยซาวพุ่นละรถมัน เงือก็แปดสูบก็มีเด้หกสูบแปดสูบ เนาะ รถเบนซ์ถึงเทื่อกับหกสูบแปดสูบ บี เอ็ม อันน่ะรุ่นใหญ่อันนั้นต่อไป กำลังเริ่มนี่แหละเริ่มที่นี่ไปเลี้ยวเห็นค้อยอะไรบ่ เห็นค้อยสันขึ้นแล้วเห็นบ่ ค้อย ลาดสันขึ้นไปนี่แล้ว แลมสมเขาเจ้าก็สิแลมสม่ำเสมอไปบ่อยากไปใกล้ก้นเขาหลายนะ ใกล้ตูดเพิ่นว่า ภาษาไทยว่าใกล้ตูดใกล้ท้ายรถเขาหลาย ภาษาลาวเพิ่นว่าบ่อยากไปใกล้ก้นเขาหลายก้นรถเพิ่นว่าก้นนั่นน่ะ ก้นก็แปลว่าตูดนั่นแหละ ท้ายก็ได้ ภาษามันอุดมสมบูรณ์เว้าไปใดก็ถูก แบบใดก็เข้าใจหั่นน่ะ มันมีศัพท์ ว่าศัพท์ทั่วไป ศัพท์อันนั้นน่ะสุภาพศัพท์แบบ อันนี้แกงคอยเด้อนี่เด้อ แกงคอยทางลาดสันแกงคอย กำลังลาดสันขึ้นไปนี่แหละ เบิ่งเอา แกงคอยแกงคอย ลาดซันแก่งคอย ถนนมิตรภาพ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสอง นะเอาเขาเจ้าก็ลงเกียร์ต่ำไว้ จากเกียร์หกลงมาเป็นเกียร์ห้าไว้ คันนั้นก็สิลงเกียร์ห้าแล้วเกียร์สี่ไว้เพราะว่าต้องให้ ต้องลงเกียร์ไว้อย่าสู้อย่าสู้แล่นไปตาม อัตโนมัติแล้วไปลงบาทเดียวมันลงบาทเดียวอะไรนี่ลงไว้รถ ทีนี้เขาเจ้าลงเกียร์ห้าแล้วนี่นะ แล่นตามเกียร์ห้าว่าไปยังเปลืองน้ำมันแดก็สร้างมัน เขาเจ้าก็ตามตามตูดเขาเจ้าไปสิละ แล่นเกียร์ห้านี่นะ บ่ซิกบ่แซกดอกซิกแซกมันเมื่อย อันนั้นพวกเขาเฝ้าไปเวียกไปงานไปเมื่อบ้านเมื่อซองหรือไป นัดพบบ่อย่างหนาเขาเจ้าก็แล่นซิกแซกซิกแซก เขาเจ้าบ่ฟ้าบ่ฟังนี่ก็ไปตามเส้นเดียวนี่แหละ เส้นขวาสุดนี่แหละตามตูดเขาเจ้าไปเขาเจ้าสิไป เขาเจ้าสิแล่นซ่าเขาเจ้าก็ แล่นซ่าเขาเจ้าสิแล่นไวเขาเจ้าก็แล่นไว ขึ้น ขึ้นค่อยเด้ ทางลาดชันเด้ ลาดชันก็ถือว่าเริ่มเริ่มลาดชันหลายเด้ อย่างว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มื้อใด ถือว่าลาดชันเพิ่นมันได้มาตรฐานว่าประเทศยาวไป บ่ให้มันชันบาทเดียวหั้นนะ เพื่อช่วยรถสิบล้อรถเทรลเลอร์เด้ หรือรถสาวสองล้ออย่างนั้นน่ะ รถสี่ล้อธรรมดามันบ่มันก็บ่ค่อยมีปัญหาดอก อันนั้น ก็แล่นไปตามปกตินี่แหละ ใช้เกียร์ห้า เกียร์ห้าจะขึ้นเกียร์หกก็ขึ้นเพราะว่ามันเตือนว่าเอาแล่นไวแล้วส่งให้ใส่เกียร์หกเขาก็ได้ใส่ แต่ว่าเขาทางให้ดีแล้ว ปลดลงมาให้มันเหลือเลขห้าละเกียร์ห้าละ เป็นดีสุด อันนี้โรงงานปูนซีเมนต์ตา ที วี ไอ ตานกอินทรี นี่ คอยคอยไป บ่ฟ้าบ่ฟัง ที วี ไอ ที วี ไอ นี่เด้ขอโฆษณากาอินทรี ตานกอินทรีเด้อ ปูนซีเมนต์ตราอินทรี นี่นะเริ่มค่อยขึ้นค่อยขึ้นวัดฮอตสั้นๆแท้ๆสิบอกดอกมันสั้นแบบใด มันมีบนเดียวนี่แหละเขาเจ้าแลนมาเนาะเว้าดอกบนอื่นน่ะ แถว ได้ยินแถวอย่างพิษณุโลกเออเพชรบอกสบูรณ์นะเขาเจ้า อันนั้นโค้งหักศอกหักแสกมันแบบคืออยู่สปปลาวเฮาน่ะเขาเจ้าก็ค่อยได้ไปดอกแถวนั้นน่ะ อันใดมันลำบากบ่ไปนะ บ่อยากผจญภัยแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ เพราะว่าอาวุโสและอายุอายุสูงหลายแล้วเราก็ รักษาสุขภาพเราเป็นหลักสำคัญนะนะ ลาดสันลาดสันแล้ว ลาดสันไปเรื่อยๆลาดสันไปเรื่อยๆบ่ต้องใจร้อน ต้องเฝ้าต้องฟัง ตามตูดเพิ่นนี่ล่ะไปเพิ่นสิฟ้าวไปเพิ่นฟ้าวเนาะ เราบ่ฟ้าว เราค่อยเป็นค่อยไป นี่นะ นี่นะเริ่มลาดสันขึ้นแล้ว เห็นนั่นน่ะเพิ่น พระนั่งอยู่นี่หั่นน่ะ รูปปั้นพระพุทธรูปนี่น่ะ แล้วแม่นว่าเริ่มละเริ่มลาดสันแท้ๆละ เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังซ่อมแปลงทาสีใหม่ เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วสีมันก็ ลอกมันก็ยังนั่นนะ อันนี้โรงงานปูนซ้ายมือโรงงานปูนซีเมนต์ ที พี ไอ นี่ โรงงานปูนซีเมนต์ ที ไอ นี่ว่ากว้างไกลยาวเหยียด เนาะเลาะไปตามเส้นทาง มิตรภาพทางหลวงแห่งชาติหมายเลข สองนี่แหละ นี่เริ่มลาดชันขึ้นแล้วได้บาดนี้ได้ชันแท้ได้บาดนี้ได้ มาฮอด มาฮอดปลายถนน ปลายอันนั้นโรงงานปูนซีเมนต์ ที พี ไอ แล้วนี่ แล้วแม่นทางลาดชันแท้ๆชันแท้ชันว่าล่ะ เนาะ นะเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อผู้ชมเด้อ บ่ใจร้อนใจโหน ใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่เพิ่นว่า นี่ ลาดสัตว์แท้แล้วบัดนี้ ถ้าบ่ได้ลังได้ลงเกียร์ปั๊บแล้วเด้นี่ สั่นแท้สั่นว่าได้บ่เบิ่ง นี่ล่ะเขาเจ้ายังแล่นเกียร์หกอยู่นี่ล่ะ คันเกียร์หกแล้วมันจะเป็นได้แล่นไวเลยหั่นนะ คันไปลงคันไปอันนั้นแล้ว ได้ลงแล้วมันยาก ลงแล้วก็ลงซ่าเลยล่ะเปลืองน้ำมันรถอีก พอแล่นเกียร์หกเลยก็แล่นเกียร์หกเพราะว่ารถข้างหน้าเขาแล่น เขาแล่นไวสมควรอยู่หั่นนะ เขาต้องเบิ่งจังหวะมันเด้โอ้ยฝนตกซ้ำนะฝนตกฝนตกเดี๋ยวระมัดระวัง เด้อระมัดระวังเด้อฝนตก ตกให้ระมัดระวังคอยแล่นต้องเฝ้าต้องฟังจักสิฟ้าวไปหยังเนาะเพิ่นว่า ใจเย็นปานน้ำลวกไก่อยู่เรื่อยๆ <laughs> นะ เป็นหยังข้าพเจ้าค่อยมักว่าว่าใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่หั้นนะ อันนี้มันเป็น วิธีปลอบใจตัวเองอันหนึ่ง ที่จริงบ่เรื่องใจเย็นคนเฮามันบ่มีดอก เพราะปลอบใจซื่อใจเย็นๆหั้นนะ ยิ่งใจมันก็ร้อนอยู่หั้นแล้ว นั่นน่ะก็เลยว่าอย่าสู่ร้อนหลายจนฟดจนน้ำฟดเนาะไป ใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่หมายถึงว่า ไผก็สิฮู้เนาะผู้ใดเคยลวกไก่ลวกขนไก่หั้นน่ะ คันไปต้มน้ำจนมันฟดหั้นน่ะ แล้วนำมาลวกไก่หั้นน่ะ เพื่อลกขนน่ะบ่ได้ได้ผิด ได้ หนังมันลอกหมดแล้วบ่มีแต่กินแล้ว ต้องให้ปานน้ำลวกไก่หั่นก็หมายความว่าอย่าสู่ให้มันฟด คันสิเว้าเรื่องวิทยาศาสตร์องศามาน่ะให้ได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบ องศา เนาะ ความร้อนของมันน่ะทั้งหน้านี่แม่น ถนนสิเลี้ยวเข้าไปหาทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข หกเด้อข้างหน้านี่ว่ารถ หนทางอันโค้งไปโค้งมาอยู่ เนี่ยดีแล้วดีแล้ว อ๋อ นี่ ฝนตกน้อยหนึ่งสร้างมัน ซ้ำนี่ก็พอดีเส้นตกหลายคนนี่แหละมีหนทางมืดนะ ตกยิ้มแย้มยิ้มแย้ม ตกลิ้นนั่น อยู่นี่บ่อยากปานใดอยู่นี่ล่ะมักเป็นว่าซั่นต่อไป อยู่แถวภูเขาเนี่ยแถวปากซองแถวแก่งคอยแถวหยัง อยู่บ้านเฮาสปป.ลาวนี่แฮงคักละเว้าเรื่องฝนตกลิ้นนี่นะ เปิดมือเปิดเว้นอีหลีเลย อยู่ทางเหนือแฮงคัก รถนี่มื่นอันตรายขนาดเลย ฝนตกลิ้นน่ะ ผู้ใดบ่ลึงขับรถอย่าสู่ไป ผู้ใดบ่เก่งน่ะ อยากให้ไปแล่นทางเหนือ ไปหลวงพระบางรถ เนาะอันนี้แนะนำเลยรถคนไทย ชาวต่างประเทศนะส่วนหลายเป็นรถ ชาวไทยหั่นล่ะไปบ่เข้าใจหั่นล่ะ เนาะ ผู้เขาผู้เฮานี่เฮาก็แล่นช้าๆเนาะแล่นขึ้นภูเด้ขึ้นค้อยเด้ แล่นช้าๆเพิ่นอยู่ทางหลังเฮาเพิ่นก็ ก็หึนหวยละอยากแซงเนาะ แซงรถเพิ่นส่วนส่วนหลายรถเพิ่นก็เป็นรถ เพิ่นมักใช้รถสูงหั้นนะเทื่อเพิ่นมาได้มาสปป.ลาวได้ บ่บ่รถสูงรถต่ำคือกันนะ แล้วมันมันมื่นเด้ตีท้ายปั๊บรถ เนาะ ตีท้ายไปตำมันทั้งหน้าไปตำมัน อันเหวหันผนังหันไข่เด้ ตีท้ายลงลงเหวเลยหันโอ้ มีหลายคันแล้วไป แล่นแล้วก็ไปเสียชีวิตเป็นหมดคู่ยกครัวเนาะอันนี้เล่าให้ฟัง สถานการณ์เนาะข้าพเจ้าก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเด้อท่านผู้ชมเป็นประสบการณ์นะ ข้าพเจ้าก็บ่เคยขับดอกก็มีแต่อยู่สปป.ลาว ขับใช้ราชการเนาะ ก็มีคนขับรถ โชเฟอร์คือรถพาไปเขาเจ้าฮู้จักเขาเจ้าก็ค่อยแล่นเนี่ย ขึ้นค่อยน่ะ ขึ้นค่อยไปหลวงพระบางตะกี้ศาลาภูคูนนั่นแหละ ขึ้นค่อยสิไปอันกิ้วกระจำหั่นแหละโอ้กิ้วกระจำหั่นละกิ้ว กิ้วกระจำหั่นละ อันตรายน่ะจื้อไว้เด้อกิ้วกระจำ เนาะ สิขึ้นไปกิ้วกระจำหั่นน่ะ ไผก็ฮู้ดีว่ากิ้วกระจำนี่มันสมัยสงคราม เวียดนามสงครามเอิ้นสงครามลับเนาะ เออตีกันอยู่กิ้วกระจำมันตลอดแหละ ขึ้นภูเด้ เพื่อยึดเอาภูเขาเด้นะ ผู้ใดยึดฝ่ายใดยึดเอาภูเขาได้ ฝ่ายนั้นก็ได้ชัยชนะล่ะกิ้วกระจำมันน่ะ ส่วนหลายมันเผ่าม้งเขาเจ้าอยู่หั่นกิ้วกระจำหั่น เพราะว่าเผ่าม้งเขาเจ้าลง ชนเผ่าเขาจะมักอยู่ อยู่สูงเด้อยู่ภูเขาภูเขาภูเขาไปซะแล้ว นะท่านผู้ชม นี่เกี่ยวไปงอมาก็เลยเล่าเรื่อง สงครามเวียดนามสงครามมัน อยู่สปป.ลาวเนาะสมัยนั้นบ่เป็นสปป.สมัยนั้นอยู่พระราชอาณาจักรลาว อเมริกามันใส่ชื่อว่าสงคราม ลับเนาะ Secret War เนาะ คือว่าบ่บ่บอกให้โลกฮู้เด้ มีแต่โลกมีแต่ฮู้แต่ว่ามันสงครามเวียดนาม เนาะ ส่วนสงครามมันลาวนี่บ่มี แบบบ่ให้โลกฮู้เด้จ้ะโลกเขาสิประท้วงเด้ เลยกลายเป็นสงครามลับ เอาระเบิดไปทิ้มนี่ว่าลาวเฮานี่ ได้รับอันนั้นน่ะระเบิดน้ำน้าปาล์มนั่นน่ะ ระเบิดอันนั้น ลูกน้อยๆน้อยๆนะ หลายกว่าหมู่ในโลก สามล้านตัน เรื่องราวมันเด้อเว้าให้ฟัง พอดีฝนตกมาถึกอยู่บ่นี้อันตรายนี่ ดีแล้วเฮา คอยแลนนี่นะ บ่ต้องบ่ต้องแลนไว้แลนไปตามเส้นเฮานี่แหละเขาเจ้าก็บ่ชิดซ้ายชิดขวา อยู่ขวามือตลอดใครสิแซงก็แซงโลด แซงก็แซงโลดนี่นะ เพราะว่าเฮาบ่ปั๊มเฮาบ่อันนั้น ตกเกียร์ต่ำลงตลอด บ่เอาเกียร์สูงเสียน้ำมันแดก็สร้างมันนี่นะใส่เกียร์สามนี่นี่ เนี่ย นี่นะแล่นเกียร์สามขึ้น เนินนี่นะ ทางมัน ว่าฝนตกเด้เขาจะไปซิ่งไปเซ็งไปยังตามตามตูดหมู่นี่แหละ วิทย์นี่แล้วเขาก็สบายเลย เอาใส่เกียร์สี่บาทนี่นะ พอแล่นได้เกียร์สี่บ่ นี่ พอดีฝนตกภูเขาเด้ บ่ได้แถวแก่งคอยแถวนี่ ปากซอกปากซองมื้อนี้มันฝนนี่ บ่อนอื่นบ่ตกมันตกผู้เดียวเด้บนภูเขาเว้ยเห็นแนวใดมันเก็บน้ำต้นไม้มันดูดเอาน้ำให้ฝนตกน่ะ ก็ที่ว่าภูเขาอ่ะ แล้วจะว่าป่าไม้เขานำรักษาป่าไม้ไว้นี่ จะอุดมสมบูรณ์ฝนจะตกดีตลอดอยู่ซุ่มกินเย็น พอทั้งไปตัดต้นไม้หลายแล้ว ฝนบ่ตกแล้วก็แห้งแล้งเดี๋ยวนี้ฮ้อน ฮ้อนเอาแท้ฮ้อนเอาวายบ่ อ๋อนั่นแหละจะค่อยว่า